สวัสดีจ้า มาเบิ่งยายนางพาหลินน้ำบักบอบบี้พี่น้อง เอ้ย วันนี้จะทำอะไร หิวข้าวพี่น้องหิวข้าว <laughs> เนี่ยเนี่ยมองหน้านี่จะเอาอะไร นั่งดีๆนอนดีๆ สุดเท้าเนี่ย เอาลูกนั่งดิ เดี๋ยวลูกนั่ง มานี่มา เอาลูกดีๆดิมา ไปนั่งกับมาม่าดีๆนั่งลงเร็วพี่น้องเบิ้ง เบิ้งมัน บอบบี้ เอาลูกลูก เห็นบ่ บอบบี้มานี่มา เอามานั่ง โอ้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  มึงแห้งค่ะมึงกับเบิ้งโตมึงแม่บอบบี้ตัวใหญ่ขึ้นยังนี่ โอ้ย มาม่าก็ล้มแหละ ใครจะเอาข้าวให้กินล่ะ อาใส่แว่นตาดูสิ เร็วอัน นั่งลง มานั่งลุกขึ้นดีๆ เร็ว เอาใส่แว่นตา เออ มันว่ามันข่อยเป็นของเห็นมันอันนั้นไม่ได้ตุ๊กตามาม่าไม่ใช่ตุ๊กตาไปแล้วพี่น้องไปแล้ว แต่เบิ่งมันสิมา ไปเร็วมาเร็วลูกมาเร็ว มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เห็นไหม กูบอก มาม่าไม่ใช่ตุ๊กตานะบ๊อบบี้ เพิ่นมันจะว่าเพิ่นว่าข่อยเป็นตุ๊กตาพี่น้อง น่ะ มานั่งลงหัน สวัสดีสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ้ยมึง <laughs> ตายข่อยเคียวเบิดพี่น้อง มันนั่งลงอ่ะสวัสดีครับก่อนมา <laughs> โอ้ย พี่ อ่ะสวัสดีนั่งลงก่อนอ่ะนั่งลงบ๊อบบี้นั่งลง เบิ้งพี่ มึงเป็นม้ามึงคือเป็นหมาเดี๋ยวนี้ ห่วย <laughs> อย่าเล่นแรงได้ไหมดีใจเหรอ ตายเออ อย่า เบิ้งเบิ้งโอ้ย เบิ้งพี่น้อง เบิ่งตัวมันใหญ่สะบดมัน อ่ะนั่งลงหันตูดมา หันตูดมา มาเร็ว มึงเบิ่งตัวมึงเนี่ยบ๊อบบี้เอาเอามือมาสิโอเค โอเค เคยเห็นบ่พี่น้องมึง มันดื้อดื้อ อาบน้ำหรือยังวันนี้นะ อาบไหมน้ำน่ะ กี่เดือนแล้วไม่ได้อาบน้ำกี่วันแล้วไม่ได้อาบน้ำ กี่เดือนแล้วไม่ได้อาบน้ำ กี่เดือน ฮะ ดูสิ เนี่ยดูที่เนี่ยผมก็ยาว เนี่ยเงียกเงียก น้อง <laughs> กวนเอาใส่แว่นตาเร็ว เอาแว่นตาใส่ มองไม่ค่อยเห็นอะใส่แว่นตาเดี๋ยวดูเบิ้ง หยุด มาใส่แว่นตา อ่า วัก วัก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  อยู่น้ำหมาพี่น้องมื้อนี้วันนี้วันหยุดจ้าวันนี้วันหยุดสาวนางก็อยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนตอนเช้าก็ล้างกอยเนาะ อยู่บ้านอยู่กับน้องหมาจ้ะ อืม ฝนก็ตกนะวันนี้นะ อากาศไม่มีแดดเลย เนี่ย มันเล่นวิ่งเล่นเหนื่อยแล้วมันก็พักหน่อย เอามาเร็วลูกมา ไปเร็ว บ๊อบบี้ ขี้ดื้อเลย ดื้อคักพี่น้องดื้อมาตัวนี้มาขี้ลิน เนี่ย นอนละ นอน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 เฮีย อาปัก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 ปักปักดูฟันน่ะดูฟันพูดอ่ะ เบิ่งมือเพิ่นพี่น้องเบิ่งมือ เบิ่งมือ มือมาเด้ พูด ตี อาจีเลยว่ะสัวอาชูเหรอชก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  ชก ชกเอาเร็ว ตั้งการด ตั้งการด ชกชก ฟันนี่ฟันสวยๆ ผมชื่อบ๊อบบี้ครับเนี่ยบ๊อบบี้ครับเนี่ย พี่น้อง เป็นเอาไดน้อพี่น้องสำบายดีกันสุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะ บ๊อบบี้มาเฮ็ดคลิปรายงานตัวครับเหมือนแล้ว บ๊อบบี้มาทำคลิปรายงานตัวจ้า เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊อบบี้ด้วยนะครับบอกดิลูกบอกเลยเอาบอกเร็วบอกลุงป้าเร็ว บอกลุงป้าเร็ว เอามาลุกขึ้นมา มาเร็วมานี่มา มานั่งหันตุดเออเออเออ หันก้นมา หันก้นเออเออเออโอ้ย หันตูดมา หันตูดมา เออ ยาว โอ้โอ้ โอ้ มา โอ้ โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เอา ห้ามกัดมาม่านะว้าล่ะ ว้าล่ะ โอ้ เจ็บหมดแล้วเนี่ย เอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อบ๊อบบี้เอาสวัสดีครับก่อน บ๊อบบี้มาม่าเขียวเบิดแล้ว เออ ว้าย เฮ้ย พี่น้อง ว่าดีใจแค่นี้แหละพี่น้องบ่ไหวบ่ไหวมันแห้งหลาย